ได้ยินเสียงนกร้องปะคะ มีเสียงไก่ด้วยนะอ้อซอยศูนย์วิจัยนั่นเนี่ย Morning ค่ะ วันนี้อากาศเหมือนว่าจะดีนะ ตอนนี้ที่นั่งอยู่อะมีลมอ่อนๆบ้างเล็กน้อย สลับกับเสียงนก เสียงกระรอกและเห็นไหม นี่ไงเด็กๆ มานั่งเล่นกันอีกแล้ว อือหือ มองไปตรงนู้นจะเห็นม่วงนิดๆ เนื่องจาก iPad เลยไม่รู้ว่าซูมยังไง ใช้ไม่เป็น <laughs> บ้านนอก วันนี้ตั้งใจว่าจะเป็นช่างไม้สักนิดนึง จะต้องโมอะไรบางอย่างในบ้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโทรศัพท์ต้องออกไปทำงานข้างนอกหรือเปล่านะคะ แวะมาทักทาย นี่มาอีกทักทายทักทายทักทายจิ๊ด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 มีใครอีกแบบนี่มีหมาในช่องไม่รู้ นี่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 จะเอ๋ นี่อือหือเอาว่าให้เป็นวันพุธที่มีความสุขนะคะ แล้วก็วันนี้ เอส แอนด์ พี ลดราคา ใครไปกินอ่ะ กินเผื่อด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย เฟต้าหมี ไอ้ยา ยิ้มหวานยิ้มหวานเร็ว